สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง DIY by ครูต่ายนะคะ วันนี้มาชวนถักใบไม้แบบง่ายๆกันค่ะ อันนี้เป็น pattern เดียวกันนะคะ แต่ว่าอันใหญ่เนี่ยจะเป็นด้ายเส้นใหญ่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้ายเส้นเล็กค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้ครูต่ายจะใช้เข็มเบอร์ 6/0 นะคะ หัวเข็มก็ประมาณนี้ แล้วก็มีกรรไกรตัดด้ายเท่านี้เองค่ะ เรามาเริ่มถักกันเลยนะคะ คล้องไหมเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็ทำปม ก็คือเหมือนถักโซ่ค่ะ แต่ดึงให้แน่นๆ อันนี้เรายังไม่นับนะคะ เราก็จะเริ่มโซ่10ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เอานิ้วโป้งนี่จิกโซ่ตัวสุดท้ายเอาไว้นะคะ แล้วก็โซ่1 แล้วก็ถัก2คอทอ2ตัวหรือ2 single crochet นะคะ ลงในโซ่ตัวที่10 คอทอตัวที่1 อันนี้เป็น single crochet ตัวที่1นะคะ แล้วก็ single crochet ตัวที่2 ลงในช่องเดิม โซ่ถัดมาเราจะถัก half double crochet นะคะ หรือว่าพันควักค่ะ พัน1ครั้ง จิ้มลงไปในโซ่ถัดมา เกี่ยวไหมลอดมาจะมี3ห่วงในเข็ม แล้วก็เกี่ยวไหมลอดทั้งหมดเลยนะคะ แล้วเราก็จะถัก double crochet หรือพอ1คอหรือ F 6 ตัวนะคะ พันหัวเข็ม double crochet ลอดทีละ2ห่วง 2 ครั้ง ตัวที่1 double crochet ตัวที่2 พันหัวเข็มนะคะ double crochet ตัวที่3 double crochet ตัวที่4 double crochet ตัวที่5 double crochet ตัวที่6แล้วเราก็จะจบฝั่งนี้ด้วย half double crochet นะคะ ก็คือต้องพันหัวเข็มแล้วก็จิ้มลงไป เกี่ยวไหมลอดช่องเดิมออกมาจะมี3ห่วงในเข็มเกี่ยวไหมลอดทั้ง3ห่วงนี้ออกไปเลย อันนี้คือ half double crochet แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยเราจะถักคอทอหรือ single crochet 3 ตัวนะคะ ในช่องเดียวกัน single crochet นะคะ จิ้มลงไปเลย เกี่ยวขึ้นมาจะมี2ห่วงในเข็ม เกี่ยวลอด2ห่วงนี้ออกไป ตัวที่1 single crochet ตัวที่2 single crochet ตัวที่3 ในห่วงสุดท้ายนะคะเราจะถัก single crochet 3ตัวแล้วเราก็วนกลับมาค่ะ เมื่อกี้เราถักนี้นะคะเราก็วนกลับมา อันนี้ single crochet แล้วนะคะ ในช่องถัดมาเราก็จะถัก half double crochet ซึ่งมันจะตรงกันกับฝั่งนี้ด้วยแล้วเราก็เก็บปลายไปด้วยเลยพันหัวเข็ม จิ้มลงไปในช่องถัดมาซึ่งตรงกับฝั่งนี้ด้วยนะคะ เกี่ยวไหมลอดช่องเดิมออกมาจะมี3ห่วงในเข็ม เกี่ยวไหมลอด3ห่วงนี้ออกไปพร้อมกัน ที่เหลือเราก็จะถัก double crochet หรือผ่อนคอ6หลัก ซึ่งทั้งสองด้านมันจะตรงกันนะคะพันหัวเข็มจิ้มลงไป มี3ห่วงในเข็มเกี่ยวลอดทีละ2ห่วง2ครั้งนะคะ1 double crochet ตัวที่2 double crochet ตัวที่3 double crochet ตัวที่4 double crochet ตัวที่5แล้วเราก็จะเหลืออยู่ double crochet ตัวที่6ค่ะ แล้วเราก็จะเหลืออีก2ช่องก็จะจบด้วย half double crochet แล้วก็ single crochet อันนี้ half double crochet นะคะต้องลอดหมดต่อไปก็สุดท้ายก็เป็น single crochet นะคะ ทั้งสองด้านมันจะเท่ากันทั้งสองด้านมันจะเหมือนกันนะคะอันนี้เราถักเสร็จแล้วแล้วเราก็ slip stitch หรือลอดห่วงกับโซ่ตัวแรกที่เราเริ่มต้นเอาไว้นะคะเทคนิคของครูต่ายคือจะใช้หัวเข็มที่เล็กลง หรือจะใช้เท่าเดิมก็ได้นะคะแต่พอดีว่าเรามีอยู่แล้วเนี่ยค่ะ slip stitch ก็คือเกี่ยวไหม ลอดใต้โซ่แรกที่เราเริ่มต้นเอาไว้แล้วก็เกี่ยวไหมลอดทุกห่วงที่อยู่ในเข็มออกมาให้หมด เนี่ยค่ะก็จะเชื่อมกันแล้วเราก็ถักโซ่ตัวเล็กๆล็อกเอาไว้ เราก็ตัด แล้วเราก็ซ่อนปลายไหมเอาไว้ด้านหลัง จะใช้เข็มเกี่ยวหรือว่าจะใช้เข็มสอดก็ได้นะคะ เนี่ยเราก็ซ่อนเข้ามา เนี่ยค่ะเราก็จะได้ ใบไม้ แบบง่ายๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ